กรมอุตุประกาศเตือนอากาศแปรปรวนฝนตกลมแรงก่อนอุณหภูมิลดวันที่ สิบเก้า มกราคม กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบนฉบับที่หนึ่งระบุว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มกราคม สองห้าหกห้า คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะเคลื่อนผ่านภาคเหนือภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในระยะแรกหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงโดยภาคเหนือจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียสส่วนภาคอื่นๆจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสสำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด หนึ่งถึงแปด องศาเซลเซียสกับมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้นได้โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยจึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาหรือสายด่วน หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ